เอาละครับก็กราบสวัสดี ผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผม โอเคได้เลยวันนี้เราจะมารีวิว deck ดราก้อนเวิลด์นี้ครับผม ดราก้อนเวิลด์เนี่ย สายเผ่ามังกรเทพนะครับ รับ การ์ด บัตตี้ไฟ มา นี่ครับคือแฟลกดราก้อนเวิลด์ และบัตตี้ครับผม ราคาผมก็ ประมาณ200นิดๆครับผม ไม่เกิน200นะ ไม่สิไม่น่าเกิน250มาวันนี้เราจะมารีวิว deck 200กว่าบาทกันนะ ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็สามารถคอมเมนต์ให้ ผมได้นะมา ตัวแรกครับผมก็จะเป็นเนี่ยผมไม่อ่านชื่อนะ ชื่อมันอ่านยากเหลือเกิน คอร์ส จะ negate และนำการ์ดใบบนสุดของการเข้าสู่โซของ monster นี้ และถ้าหากว่าการในโจมตีหากเรามีพลังชีวิต5หน่วยหรือมากกว่า การ์ดนี้ได้รับ1 critical และ double attack จนจบ turn remove และ soul guard ตัวต่อไปจะเป็น monster size 1หรือต่ำกว่านะครับ ใส่ใบเดียวนำไปที่แล้วแล้วก็เนี่ยผม เกลกาด้าครับผม ไม่มี call cost ครับผมเป็น monster size 1 1 cri เมื่อการนี้โจมตีหากว่าเราสวมใส่ item เผ่ามังกรเทพ จนจบ turn นี้การนี้จะรับ double attack ครับ ใส่ไป4ใบ ตอนนี้กันไม่ได้เกะกะดิ ต่อไปผมก็เป็น การ์ดแคทครับผม การ์ดแคทนี่ครับผม เมื่อเราได้รับพลังชีวิตครับผม เราได้หนึ่งเรานำการ์ดไปเผยกองการ์ดเข้าสู่ช่อง gauge และ เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มอีก1หน่วยครับผม จากนั้นถ้ามีดราก้อนครับผมเราได้รับการจั่วการ์ด1ใบหรือจั่วการ์ด1ใบใส่ไป2ถ้าคิดว่าคุ้มก็เมนบอกผมนะครับถ้าคิดว่าไม่คุ้มก็ เมน คุ้มเลยคุ้มบอกผมเลย ต่อไปผมคือกาเบิร์ดครับผม เคาน์เตอร์ครับผม เมื่อเรามีดราก้อนบนสนามครับผม สนามเรา call การ์ดนี้จากมือผมเมื่อการนี้ ที่รวมไล่นำการ์ดไปเมื่อสึกกองการ์ดเรา1ใบเข้าตรง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย ใส่ไป2 จากนั้นครับผม ก็เป็นการเจาะเทครับผม เมื่อการนี้ เมื่อจบการต่อสู้การนี้ครับผม เราสามารถนำการนี้ลงช่อง drop ได้ หากทำครับผมเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย ใส่ไป2ใบครับผม ต่อไปผมก็เป็นกาด็อกครับผม กาด็อก ข้างล่างนี้ครับเมื่อการนี้โจมตีหากมีเผ่ามังกรเทพอยู่ในสนาม เราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม2หน่วย ต่อไปผมก็จะเป็น item ครับผม นี่ครับผม ปึ๊บ ดาบมังกรเทพกาคัตลาสครับผม คอ equip cost จ่ายหนึ่ง gauge เมื่อการนี้โจมตี stand เผ่ามังกรเทพที่มีไซส์1หรือต่ำกว่า เราสามารถใช้ความสามารถนี้ได้แค่หนึ่งครั้งใน1 turn ใส่ไป4ต่อไปครับผมก็จะเป็น ดาบคู่ มังกรเทพกาแอนเทม equip cost จ่าย1 gauge เมื่อการนี้เมื่อเราได้รับพลังชีวิต การนี้ได้รับ1ได้รับ2 critical และ double attack จนจบ turn เราสามารถเคลมเพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ใส่ไป2ใบ ต่อไปครับผมจะเป็นเวทมนต์เยอะมาก เด็กมีเวทมนต์เยอะ ต่อไปผมก็คือกาไฮลิงครับผม หากเรามี monster เผ่ามังกรเทพบนสนาม เราได้รับพลังชีวิตตาม จำนวน monster เผ่ามังกรเทพบนสนามนะครับผม จากนั้นหากมีดากอสเรา ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับเราสามารถไล่ ให้การไฮลิงได้เป็นครั้งหนึ่ง turn ใส่ไป2ต่อไปครับก็จะเป็น นี่ครับกาเอเนจีครับผม คือเคาน์เตอร์คอ เลือก monster เผ่ามังกรเทพหนึ่งใบที่กำลังต่อสู้อยู่ จะจบการต่อสู้นี้การนั้นได้รับ power 3,000 และ defense บวก 3,000 และได้รับ counter attack ใส่ไป4 4ใบ ต่อไปครับผม ก็เป็น กาเซเกน ผมรายการนี้เมื่อเราโจมตี3ครั้งหรือมากกว่า การเรียก attack นับเป็น1ครั้ง เราได้รับพลังชีวิต2หน่วยและจั่วการ์ด2ใบเราสามารถไล่ กาแสแกนได้เพียงหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ต่อไปมาดูไม้ตายกันบ้างดีกว่า ไม้ตายแรกที่ผมใส่ไปก็คือ นี่ครับผม การกันทัวร์ กาเลสพานิเชอร์ อันกาเลสพานิเชอร์นะผม รายการนี้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่า และคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลาง ทางคอร์สจ่าย3 gauge เห็นและสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตแข่ง4หน่วย ความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ใส่ไป3ถ้าเรามีตังค์ผมจะเพิ่มเป็น4 ต่อไปครับผมคือนี่ครับผม กาเบลสบาส รายการนี้ไม่คู่แข่งพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่า และเราโจมตี3ครั้งหรือมากกว่า จ่าย2 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังให้เลย ยังไม่จบนะ อ๋อ รายการนี้เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต3หน่วยหรือมี5หน่วยหรือต่ำกว่า และเราโจมตี3ครั้ง และเรามีจากอตบนสนาม ไม่จำเป็นต้องคู่แข่งมีไม่ คู่แข่งไม่จำเป็นต้องมีมันมีต้องไม่จำเป็นว่าต้องไม่มี monster ช่องกลาง แต่สังเกตคอมัน เราสามารถสร้างความเสียหายใส่พลังแข่ง5หน่วย และความเสียหายไม่สามารถลดลงได้ ใส่ไป3เรื่องถ้ามีเงินจะเพิ่มเป็น4เกิดแล้วต่อไป เป็นนี่ ดราก้อนชิลชิน โล่แห่งมังกรเขียว ในระหว่างการต่อในระหว่าง attack phase คู่แข่งครับผม รายการนี้ได้เมื่อเรามีเผ่ามังกรเทพสนามเคาน์เตอร์ยกการโจมตีนั้น จากนั้นเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม3หน่วย ใส่ไป4ใบ ผมว่าแบบนี้มันดูเรียงไม่ค่อยสวยเลย เปลี่ยนแบบนี้ได้ไหม ต่อไปเป็นดราก้อนชิลโล่แห่งเทพยุทธ เหมือนเดิมผมเราสามารถไล่การนี้ได้เมื่อ ใน attack phase คู่แข่งเท่านั้น เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีนั้นหากมีดราก้อนเราได้รับ2 gauge และพลังชีวิต2หน่วยผมใส่ไป2ใบ ต่อไปเป็นดราก้อนชิลโล่แห่งมังกรฟ้าครับผม รายการนี้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีแล้วเราไม่มี monster ในช่องกลาง เคาน์เตอร์ เมื่อ เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีและนำการ์ดผู้สึกกองการเข้าสู่ช่อง gauge ใส่ไป2ใบ แต่ผมคือการ run up ครับผม เราสามารถ เลือกใช้ความสามารถ1ใน2อย่างจากด้านล่างได้และสามารถไล่การ run up ได้จาก1ครั้ง1 turn นำการ์ดผู้สื่อ2ใบเข้าสู่ช่อง gauge หรือนำ monster เผ่ามังกรเทพ1ใบ ใส่กลับขึ้นมือและได้รับพลังชีวิต1หน่วย ใส่ไป2ต่อไปครับผม คือ การกันทัวร์เล็กซิคอน รายการนี้เมื่อลำพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่าทิ้งการ์ดทุกใบบนมือ จากนั้นนำการ์ดผู้สื่อกองการเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วการ์ด3ใบ และสามารถไล่การแกนทัวร์เล็กซิคอนได้เพียง1ครั้งใน1 turn ใส่ใบเดียว ต่อไปครับผม เป็นเวทมนต์ generic ครับผม buddy block คอฟอสครับผมคือจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่างนี้ครับผม1ครับผม เราครั้งต่อไปที่เราได้รับความเสียหายลดลง3หน่วย2ครับผม เรานั้นเมื่อคู่แข่งสั่งโจมตี4ครั้งหรือมากกว่าเราจะไม่รับความเสียหาย จบแล้วครับสำหรับเวทมนต์ เยอะ มาก ต่อไปผมก็คือดราก้อนครับผม มา ใบแรกที่ผมใส่เข้าไป นี่ครับผม การกันตัวดราก้อนรีคอเวอร์โหมดครับผมเขาก็จ่าย2 gauge และทำการเพิ่มสิทธิ์ของการเข้าสู่ monster นี้ครับผม เมื่อการนี้ขอถูก call ลงมาครับได้รับพลังชีวิต1หน่วย จากนั้นหากถูก call ด้วย GO ได้รับเพิ่ม2หน่วยเป็น3หน่วย ครับผมมี move กับ soulguard ด้วยใส่ไป3ใบ ต่อไปครับผม คือ นี่ ผม ไม่สวยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับ เสียงคำรามสถานสวรรค์การกันตัวดราก้อน เราสามารถใช้งานการนี้ทุกสัตว์ เขาก็จ่าย1 gauge และรับการรู้สึกว่าการโชว์ monster นี้ เมื่อการนี้โจมตีหากเรามีของก็เทพอื่นในสนาม เราได้จั่วการ์ด1ใบอีโว เมื่อจบการต่อสู้การนี้เราดราก้อน call ลงมาโดยไม่จ่าย call cost ใส่ไป4มี move บวก soulguard ต่อไปบัดดี้ครับผม นี่ บัดดี้ครับผม การกันทัวร์ดราก้อนเทมเพสหรือเทมเพลสโหมด ผมเขาจ่าย2 gauge นำการประสุดกการเข้าสู่ soul monster นี้ ผมเมื่อการ ตอนนี้ถูก call ลงมาด้วย GO เราได้รับ1 crit การนี้ได้รับ1 critical และเราโจมตี3ครั้งหรือมากกว่า การนี้รับ4 critical ย้ำนะ4 critical แถมมี penetrate และ triple attack มี soulguard อีก โหดมากๆเลยนะบัดดี้ ใส่ไป4ใบ ลำดับต่อไปคือ นี่ครับผมการแกนทัวร์ดราก้อนครับผม ซึ่งผมก็ใส่ไป4ใบนะ เราสามารถใช้งานการนี้ทุกสายครับผมเขาขอจ่าย1 gauge และนำการใบผสมของการเข้าสู่ของ monster นี้ ผม เมื่อ จีโวเมื่อจบการต่อสู้การนี้ผม call monster ดากอนไปเกิน1ใบ call ลงมาโดยไม่ต้องจ่าย call cost เริ่มต้นใส่ไป4ใบ ต่อไปผมว่า การนี้ คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นนะ หรือว่าเคยเห็นก็ไม่รู้ แต่ว่าตั้งแต่ผมเล่นเด็คมาเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะสำหรับเด็คนี้ ก็คือนี่นะ หรือว่าใครเคยเห็นแล้วก็เม้นด้วย การ์แกนทัวร์ดราก้อน Return Mode ผม call cost จ่าย2 gauge นำการ์ดใบสุดของการ์ดเข้าสู่ monster นี้ เมื่อการ์ดนี้ call ลงมาเปิดการ์ด3ใบบนสุด เลือก monster เผ่ามังกรเทพ1ใบกลับขึ้นมือ อีกเหลือลงใช้ดอกจีโบ เมื่อการ์ดนี้ถูก call มาจีโบนำการ์ดเพิ่มอีก1ใบ1ใบเป็น monster อีกใบเป็นอะไรก็ได้ครับ ใส่ไป4ต่อไปผมคือ เทพผู้ลืมตาตื่นการ์แกนทัวร์ดราก้อน ผมเราสามารถใช้งานการ์ดนี้ถูกสับจีโว เมื่อจบการสู้การ์ดนี้ call monster จี call monster ดากอส1ใบไม่เกิน1ใบ call ลงมาแล้วแก call ลงมาโดยมันใหญ่ call ครอสนี่คือร่างแรก ต่อไปผมเป็นการ์ดใบสุดท้ายผม การ์แกนทัวร์ดราก้อนสแลชโหมด จะสังเกตเมื่อการที่สนาม ครับ เมื่อการนี้คนสนามการที่รับ double attack จนจบ turn เมื่อการที่สนามด้วยจีโบ stand item 1ใบ stand item ของมังกรเทพ1ใบสนามเรามีเพนทีโซกะอีกด้วย ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ deck Dragon World ผม ซึ่งคุ้มไหมสำหรับ deck นี้ครับ deck นี้ผมมีทั้งหมด 68 ใบครับผมไม่รวม flag และ buddy 68 ใบครับผม ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะ สำหรับราคา200 บาท 200 กว่าบาทอะคือผมไปเสริมมาด้วยนะ สำหรับใครที่คิดว่าคุ้มก็เม้น ใครที่คิดว่าไม่คุ้มก็เม้นนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยอยากรู้มากๆเลยว่า deck นี้มันคุ้มหรือเปล่า กับราคา200 กว่าบาท ถามว่ามันคุ้มไหมผมว่ามันคุ้มนะ แต่ว่าราคา200 กว่าบาท เดี๋ยวมันเสริมได้ขนาดนี้มันก็ดีใจแล้วมันเยอะแล้วนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากไปหาซื้อตามแล้วก็ ลองไปหาซื้อแล้วก็เสริมดูนะเรื่องการนี้ผมได้200ศพนะ200 บาทแล้วก็ไปเสริมอีก ประมาณ40 บาท 20-40 บาทอะ ผมไปซื้อเสริมมา ถามว่าผมเสริมใบไหน ก็เห็นจะเป็น เวทมนต์ generic ใบไหน เวทมนต์ generic ใบนี้ครับผม นี่ใบนี้ครับผมไปเสริมมานะ ซึ่งผมก็ไปเสริมมา ครับผมแล้วก็จะเป็น Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้าครับผม นี่ ซึ่งผมก็จะสัญญาว่าอีกประมาณ3 เดือน จะมาอัปเดต deck นี้ครับผม อัปเดต deck นี้นะก็บ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้ จริงๆผมจะทำมานานแล้วนะ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสทำ เพราะว่าผมยัง แอดตัดต่อไม่ได้ จนตอนนี้ผมหาได้แล้วผมก็เลยมาทำ สำหรับคนที่ ชอบก็กดไลค์ ผมใช่กดแชร์เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดเป็นปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมอัพโหลดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย